สวัสดีค่ะ วันนี้เรามี 4 ท่าบริหารแก้อาการปวดตึงคอบ่าไหล่ฉบับชาวออฟฟิศ อาการปวดคอบ่าไหล่นะคะ ถือเป็นโรคประจำตัวของพนักงานชาวออฟฟิศหลาย ๆ คน เพราะเป็นกิจวัตรประจำวันที่จะต้องนั่งทำงานอยู่หน้าจอคอมแทบทั้งวันนะคะทำให้เกิดอาการปวดคอบ่าไหล่ และอาการปวดหลังตามมาได้ นอกจากการรักษาที่ปลายเหตุแล้วเรายังสามารถที่จะทำท่าบริหารแก้อาการตึงคอบ่าไหล่ง่าย ๆ ที่ออฟฟิศนะคะ เพราะหากปล่อยไว้นานๆอาจทำให้เกิดเรื้อรังต่อสุขภาพร่างกายของเราได้ค่ะ วันนี้ทางโรงพยาบาล Vichaivej Nongkhaem นะคะ จะมาแนะนำ4ท่าบริหารง่ายๆสำหรับชาวออฟฟิศในการแก้อาการปวดตึงคอบ่าไหล่นะคะ เรามาเริ่มรับชมกันได้เลยค่ะ ท่าแรกนะคะ ให้ยืนตัวตรง จากนั้นใช้มือทั้งสองข้างนะคะ วางไว้ที่ใต้คาง หายใจเข้าค่ะ ค่อยๆยกหน้าขึ้น หายใจออกค่อยๆลดมือลงค่ะ ทำค้างไว้นะคะ ทั้งหมด 10 วิ เราจะทำทั้งหมด 5 เซตค่ะ ท่าที่2นะคะ ให้ใช้มือทั้งสองข้างนะคะ ประสานไปที่ท้ายทอย จากนั้นหายใจเข้าลึกๆค่ะ พร้อมกับก้มหน้าลง คางชิดอกนะคะ เราจะทำค้างไว้ 10 วินาทีนะคะ ทำทั้งหมด 5 เซต ท่าที่ 3 นะคะ ให้ใช้มือจับไปที่ท้ายทอย จากนั้นหายใจเข้าลึกๆค่ะ พร้อมกับก้มหน้าลงเฉียง 45 องศา หายใจออกพร้อมกับยกหน้าขึ้นนะคะ เราจะทำค้างไว้ 10 วินาที 5 เซตนะคะ จากนั้นสลับข้างค่ะ เหมือนเดิม ใช้มือจับไปที่ท้ายทอย หายใจเข้าค่ะ พร้อมกับก้มหน้าลง ท่าที่ 4 นะคะ ให้ใช้มือนะคะ จับไปที่ศีรษะ จากนั้นเอียงด้านข้างนะคะ ค้างไว้ 10 วินาทีค่ะ หายใจออก เราจะทำค้างไว้ทั้งหมด 10 วินาทีนะคะ ครั้งละ 5 เซต ทั้งหมด 2 ข้างนะคะ หากมีคำถามหรือข้อสงสัยสอบถามที่เพจวิชัยเวช อย่าลืมกดไลค์ที่ช่อง YouTube โรงพยาบาล Vichaivej Nongkhaem ด้วยนะคะ